มาครับ มาแก้เมื่อยกันหน่อยครับ ไปหาหน่อไม้กลับมาแล้วเหนื่อยครับ ก็พอดีไปเจออ่าแตงไทยเหลืออยู่ครึ่งซีก <laughs> ก็เลยมาจัดแซ่บๆหอมๆหวานๆให้ดูนะครับ มาครับ นี่ครับ แตงไทย ใส่น้ำตาล หวานๆแก้เหนื่อยครับ อย่าบอกใครเลยว่านี่คือความหอมและความหวานที่ชื่นใจมากๆครับ อื้อหืออย่าบอกใครเลยว่าว่า มันแซ่บอีหลีครับพี่น้อง แตงไทยก็จะมีความหวานอยู่เล็กน้อย แล้วก็เพิ่มน้ำตาลไปหน่อย แต่ความหอมนี่อย่าบอกใครครับ หอมมากๆ แตงไทยสุกครับ จะมีความหอมและความหวาน อันนี้เผื่อทุกท่านที่ชมนะครับเนี่ย สองชิ้นไปเลย แซ่บๆ อื้อหือซื้อเข้ามาแล้วครับ เพราะว่าอันที่ผมปลูกไว้ในสวน แมลงกินหมด <laughs> หนอนกิน ต้นไปหมดนะครับ ก็เลยไม่เหลือ ก็เลยอยาก จะมาให้ดูความหวานแก้เหนื่อยกันหน่อยครับ นี่แหละครับ คน ไปทำอะไรมาเหนื่อยๆก็ถ้ามีหวานๆเย็นๆหอมๆแบบนี้นะ สุดยอดชื่นใจมากๆครับ อื้อหือ หอมหวานมากๆครับ อื้อหือ ความหอมและความหวานอย่าบอกใครเลย นะครับนี่ครับ อื้อหือ แค่นี้ก็พอแล้วครับ อย่ากินเยอะครับ เดี๋ยวเบาหวานจะถามหา <laughs> สวัสดีครับ